ครับผมกรสุรินทร์นะครับผมชื่อในวงการพระที่เรียกกันครับผม ก็มาทุกรอบนะครับผมมาทุกครั้งอะครับน่าจะมี4 ปีได้แล้วมั้งครับผมที่ตั้งแต่เริ่มรู้จักเขาครับผมก็มาครับผมปกติผมก็ออกงานทั่วไปอะครับผม คือของคุณโอ๊ตเขาจัดนี่มันจะ ใหญ่มากครับผมคือ นักเล่นจากทั่วทุกภาคอะก็มาทางนี้ครับผม ก็เลยเพราะว่าคนเยอะดี ก็เลยมาครับยังไงก็ มันคนเยอะกว่าที่อื่นนะครับผมจากที่เคยมาครับผมคราวที่แล้วก็เยอะนะครับผมคราวที่แล้วผมก็มาก็เยอะเยอะมากครับผม
เออ เยอะเหมือนกันทุกครั้งทุกครั้งที่จัดนี่ต้องเยอะแน่นอน
ใช่ใช่ครับ ครับ ครับตั้งแต่จัดที่กอบกุลตรงนั้นก็เยอะทุกครั้งนะครับผมที่เขาจัดนะครับผม
อ๋อ ครับผม
ถามว่าดีไหมก็ดีอะครับผมเพราะมันถูกกว่าที่เคยไปมาที่อื่นที่อื่นก็
อืม
300มั่ง400มั่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มีนี่รู้สึกจะ
อ๋อ
ที่แรกมั้งที่ไปมาแล้ว199นี่น่าจะเป็นที่แรกครับผม
ที่แรกเลย โอ้
ใช่ครับผม
นะครับเออๆก็สบายตัวมากขึ้น
ไปทุกทีมาก็ 300มั่ง400มั่งอะไรอย่างงี้ครับผมครับ
อ๋อครับผม
อ๋อผมมาเช้านี้ครับประมาณตี 3กว่าครับผม
อ๋อเพิ่งมาเริ่มวัน
ครับ
นี้เช้านี้มาจากไหนนะ
เมื่อวาน ผมไม่ได้มาครับผม
มาจากที่ไหน
ผมมาจากมหาชัยครับ ผมอยู่มหาชัยครับผม
มหาชัย อ๋อ
เพราะว่าเขาเล่นกันตั้งแต่วันพฤหัสแต่ว่า พฤหัสศุกร์ผมต้องรับลูกรับอะไรอย่างเงี้ยเราไม่สะดวกเลยต้องมา <laughs> วันนี้ครับผม
อ๋อมาเก็บเอาวันนี้
ครับผม
วันนี้เต็มที่
ครับก็ตั้งใจมาวันนี้ครับผม
แล้วเราจะตั้งอยู่ถึงกี่โมงครับเนี่ยวันนี้
ก็เนี่ยก็ประมาณ11 โมงก็น่าจะเก็บแล้วครับ ตามงานประกวดทั่วไปครับผมก็มาทุกงานนะครับผม กรสุรินทร์ครับยินดีรับใช้ครับผม